แห่ยินดีนางเอกดังตั้งท้องแล้ว หลังไปเรียนการบินที่อเมริกา ล่าสุดทางค่ายต้นสังกัด ได้ออกมาเผยว่าบริษัท GMMTV จำกัด ขอประกาศข่าวดีของนักแสดงสาว ฟ้ายงวรีอนินบน ว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก ซึ่งขณะนี้ฟ้าพำนักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทางบริษัทขอแสดงความยินดี กับว่าที่คุณแม่และครอบครัวของฟ้า และขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีมากมาย สำหรับฟ้ายงวรี ก่อนหน้านี้เธอได้บินไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา แม้ว่าจะไม่ค่อยเผยโฉมหน้าแฟนหนุ่มให้ได้เห็น แต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฟ้าได้โพสต์คลิปสั้นๆ คู่แฟนฝรั่งสุดหล่อและเป็นพ่อของลูกในท้องนั่นเอง ฟ้ายงวรีงามเกษม เกิดวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2542 ที่กรุงเทพมหานคร เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหสนี และศึกษาระดับอุดมศึกษาที่คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชานักบินพาณิชย์สถาบันการบิน ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในสองของผู้หญิงที่สามารถสอบผ่านการคัดเลือกเรียนสาขานี้ ฟ้าเปิดใจถึงการเลือกเรียนสายนักบินว่า ครอบครัวของเธอทำงานเกี่ยวกับด้านการบิน ยิ่งคุณแม่เป็นแอร์โฮสเตสทำให้มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการบินนั่นเอง